เรื่องราวบนผืนผ้าและการถักทอชุมชนกะเหรี่ยงยางหัก ราชบุรี ตอนกว่าจะเป็นผ้าซิ่นกะเหรี่ยงยางหัก ราชบุรี ในการทอผ้าของชาวกะเหรี่ยงยางหักแต่เดิมจะมีความคล้ายคลึงกับชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่อื่นๆคือทอผ้าด้วยกี่เอวและใช้เส้นด้ายที่ทำจากฝ้าย แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป มีไหมประดิษฐ์ที่ผลิตจากโรงงานให้เลือกมากมายหลากหลายทั้งสีสันและขนาดของเส้นด้าย ช่างทอจึงนิยมใช้เส้นด้ายประดิษฐ์นี้แทนด้ายที่ทำจากฝ้าย วิธีการถักทอผืนผ้าของชาวกะเหรี่ยงยางหัก ทั้งในส่วนเสื้อของผู้หญิงและผ้าซิ่น มีวิธีการที่ซับซ้อน ในการทอให้ได้ผืนผ้าที่สวยงามจึงต้องมีการสั่งสมประสบการณ์ไม่แพ้ในวิทยาการสมัยใหม่ เป็นที่มาของการตั้งคำถามจากบุคคลหลายคน ที่มีโอกาสสัมผัสว่า พวกเขาทำได้อย่างไร ด้วยความที่การทอผ้าต้องใช้ฝีมือ เวลา และความประณีต สตรีชาวกะเหรี่ยงจึงจะใช้สวมใส่ในวาระพิเศษหรือในงานสำคัญสำคัญเท่านั้น ผ้าแต่ละผืนจะใช้วิธีการสร้างลายหลากวิธี ทั้งทอผ้าพื้น มัดย้อม ยกดอก และจกดอก ส่วนประกอบของผ้าซิ่นจะประกอบไปด้วยหัวซิ่นหรือส่วนเอว ส่วนตัวซิ่นและตีนซิ่น ส่วนหัวซิ่นหรือส่วนเอว ส่วนนี้จะเป็นการทอผ้าพื้นธรรมดา โดยทั่วไปจะใช้ด้ายเส้นพุ่งสีน้ำเงิน ทอขัดบนด้ายเส้นยืน ส่วนตัวซิ่นจะเป็นส่วนที่กว้างที่สุด ประมาณ 40 เซนติเมตร การสร้างลายจะใช้การมัดย้อมกับการทอแบบยกดอก ในการมัดย้อมเพื่อสร้างลวดลายจะใช้เชือกกล้วย หรือเชือกพลาสติกมัดบางส่วนของเส้นด้ายที่เป็นฝ้าย เพื่อไม่ให้สีย้อมซึมเข้าไปติดส่วนที่มัดไว้ หลังจากย้อมผ้าเมื่อแกะเชือกที่มัดไว้ออก จะได้ลายผ้าตามที่มัดไว้ ลายมัดย้อมที่นิยมได้แก่ ลายแดงสลับขาว เป็นลายแนวตั้งสลับสีแดงกับสีขาว และลายนางชะนีอ่อง ซึ่งมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมต่อกันเป็นตาข่าย เมื่อมัดย้อมและนำไปย้อมสี ในสมัยก่อนจะใช้สีธรรมชาติจากเปลือกไม้ต่างๆ ปัจจุบันจะใช้สีวิทยาศาสตร์ จากนั้นจะนำเส้นด้ายจากการมัดย้อมมาขึ้นด้ายตามรูปแบบของการทอตัวซิ่น ซึ่งจะประกอบไปด้วยส่วนของเส้นด้ายเพื่อการยกดอกและเส้นด้ายจากการมัดย้อม ลวดลายที่ได้ในส่วนของตัวซิ่นที่เกิดขึ้นจากการมัดย้อมและการยกดอกจึงต้องกำหนดลวดลายตั้งแต่ขั้นตอนการขึ้นด้าย
การทำตรงกลางเนี่ยมันสำคัญตรงที่เราจะใส่มัดย้อมไปเนี่ย เราจะต้องทำให้ถูกลาย ตอนที่เราจะขึ้นพันกับสกอร์ ถ้าเราผิดแค่เส้นเดียวมันลายมันก็จะบิดไม่ถูกตรงลายอย่างที่เรามัดไว้
ลายบนตัวซิ่นที่เกิดจากการยกดอกเป็นการทอลวดลายให้เป็นเส้นนูนตามแนวตั้งของผืนผ้า ซึ่งเกิดจากวิธีการยกและแยกเส้นไหมหรือที่เรียกว่าด้ายเส้นพุ่งขึ้นลง และมีการเพิ่มเส้นไหมหรือที่เรียกว่าด้ายเส้นพุ่งเข้าไป เพื่อได้ลวดลายและสีสันที่งดงาม ในส่วนสุดท้ายคือการทอส่วนตีนซิ่นหรืออาจเรียกว่าส่วนเชิง จะเป็นการทอโดยใช้วิธีจกเพื่อสร้างลวดลายซึ่งมีรายละเอียดในการทอสูงมาก ช่างทอจะต้องมีความรู้เรื่องลายผ้าและวิธีการจก การจกจึงเป็นบทพิสูจน์อีกหนึ่งบทของการทำหน้าที่เป็นแม่บ้านแม่เรือนของสตรีกะเหรี่ยงยางหัก เรื่องราวการถักทอผืนผ้าของชุมชนกะเหรี่ยงยางหักราชบุรียังไม่จบเพียงแค่นี้ ในตอนต่อไปจะนำท่านไปสู่ขั้นตอนการจกเพื่อสร้างลวดลายในส่วนตีนซิ่น